สวนผักหวานป่าจุดของพ่อบุญยืนวงกระโซ่ อยู่ที่หนองแคนอำเภอดงหลวง ผักหวานป่ากว่า สี่พัน ต้น มีทั้งต้นที่ปลูกใหม่นะคะ แล้วก็ต้นที่เก็บผลผลิตได้แล้ว แปลงนี้ได้รางวัลประกวดลำดับที่หนึ่งของจังหวัดมุกดาหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
นอนหลับอยู่นะคะ เจ้าของสวนนี้
หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาคมห้าวันที่สิบแปดมีนาคม
ยอดสวยมาก กิ่งกระโดงกิ่งนี้ขึ้นไป
ที่จะถึงนี้ก็เลยจึงซื้อเลข
งามมาก
หนึ่งแปดกับคนขายลอตเตอรี่เอาไว้หนึ่งคู่เมื่อรู้ว่าถูกก็ดีใจ
โอ้โหสุดยอด นี่เป็นกิ่งกระโดง
ครับที่ได้เงินรางวัลตั้งหกล้านบาท
มีลักษณะธรรมชาติของผักหวานป่าอยู่แล้ว
โดยหกล้านนี่โอ้ยลำบากแน่สัน
ดูนะคะ มีการขยายพันธุ์ผักหวานป่ายังไง
พูดถึงผัวถึงเมีย ผัวเป็นผู้อำนวยการเมียเป็นรองผู้อำนวยการแต่ว่าหนี้สินหลายให้ว่าสันว่าก็กล่าวว่านี่เราใช้หนี้ใช้สินพอเหลือก็จะใช้หลังเกษียณส่วนนางสมัยจะหรือเก้าหนึ่งแปดเห็นบ่
ฟังวิทยุนะ นี่ก็มี
คนเอาเวลาสี่ถือเก้าได้สามตัวก็ถือไปยัง
สรรพคุณ โอ้ มีสรรพคุณของผักหวานด้วยนะคะเนี่ย
เก้าหนึ่งแปดเมื่อตื่น ก็รีบจดใส่กระดาษออกไปหาซื้อหวังถูกเพียงสามตัวก็พอแล้ว
แรกเป็นลำไย
ครับผม
แล้วเป็นหยังคือเปลี่ยนมาเป็นผักหวานคะบัดนี้
อ๋อ ครั้งแรกก็ ก็คิดว่า เออ ธรรมชาติก็เฮาก็ไกลว่ะ
อืม
ก็หันมาปลูกพอได้กินเนี่ยนะ
ปลูกพอได้กินอ๋อ
ครับ
แต่มันเกินแล้วเดี๋ยวนี้มันได้ขายแล้ว <laughs> มันหลาย
เป็นครั้งแรก แนวคิดครั้งแรก
อืม อ๋อ แล้วเป็นจั่งใดแบบเฮ็ดยากบ่ เอามาจากไสพันธุ์
มันก็บ่ยากปานครับ
เอาพันธุ์มาแต่ไสคะที่มา
ก็อยู่ในเขตเรานี่แหละ
อยู่เขตบ้านเรานี่อ๋อ
ครับครับ
มีมีจักพันธุ์คะที่เบิ่งที่ว่าลักษณะที่เอามาทั้งหมดอะค่ะ
หลายอย่างนะผักหวาน
เอามาพาหนูเก็บนะ หนูจะขอเก็บตัวอย่างเด้อ
ครับ
เก็บตัวอย่างไปตรวจวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ มันมีลักษณะพันธุ์ยังไงบ้าง เอาอันใส่หมวกใส่เสื้อก็ได้ค่ะ มันร้อน เดี๋ยวพาหนูออกไปเก็บ ขอรบกวนหน่อย
มา มาแดดมันเป็นตาเบิ่ง
<laughs> มันแดดร้อนเนาะ นี่แม่ต้นนี้งามแหง
ครับ
สวยมากเลยต้นนี้นะ มีแต่ยอดกระโดงสวยๆเนาะ เริ่มปลูกครั้งแรก
ก็ปี
เริ่ม
สี่เจ็ด
เริ่มสี่เจ็ด โอ้ ห้าเจ็ด ก็สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วได้ผลตั้งแต่ปีแรกเลยบ่
ก็
ปีแรกนี่เหลือหมดบ่ที่เอามาปลูก
ก็ ก็บ่เหลือครับ ตายอยู่
ตายอยู่ อืม ไม่มีพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงแบบบ่ค่อยอยู่ใกล้เท่าไหร่เนาะห่างๆลำไย
เลี้ยงก็คือ ลำไยใหญ่เลยนะ
อ๋อ มีแต่ลำไย
แล้วต่อมาก็ไม่เกี่ยวกับพี่เลี้ยง
อืม มีเยอะมากนะคะพื้นที่สิบไร่ อันนี้น่าจะเกินสี่พันต้นแล้วเนาะ
มันก็ออกทุกปีทุกปี
อืม
เพราะว่า
มีต้นที่ดั้งเดิมเก่าแก่ที่สุดนี่ต้นไหนเนาะที่ว่า
นั่นแหละมันใหญ่ๆหุ่นละครั้งแรก
แรกเลย ต้นใหญ่เนาะอ๋อ
สี่ห้าต้นนั่นละ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวไปเก็บต้นใหญ่ ต้นเดิมนะคะ ที่เอามาครั้งแรกๆเลย ใช้เทคนิคอะไรคะในการที่เฮ็ดให้มัน บ่ตายแบบอยู่ได้อย่างนี้นะคะเทคนิคเฮ็ดจั่งใด
เทคนิค
มีวิธีการ
หนึ่งมันอยู่ที่พันธุ์
อยู่ที่พันธุ์
ครับผม
พันธุ์
ผักหวานมันมีผักหวาน โดยโดยทั่วไปเนาะ
ค่ะ
จะเป็น พันธุ์สีทองและผักหวาน พันธุ์
ดง
สีเขียวหวานดง
สีเขียว ดงอ่า
ครับดงในลักษณะผักหวานดง มีพันธุ์สีทองคือตาม
สีทอง
ตามภูเขาเรา
เอ่อใบใบมนเออ
ใบมน
เออ
และลักษณะตัวนี้เป็นผักหวานดงจะ
ดง อ๋อผักหวานดง ใบยาว
ใบยาวจะ
อืม
ตัวนี้จะปลูกยากหน่อย ยากจริงๆเลยล่ะ
ปลูกยาก ยากจริงเหรอ อ๋อ
แล้วก็ผลผลิตก็ไม่เยอะ
ผลผลิตไม่เยอะ แต่อร่อยกว่าไหม
ครับ ไม่อร่อยอีก
พี่เลดงเอาเลยต้นนี้
นี่ นี่ละ
ดง
ส่วนมากเกษตรกรเรานี่ จะเจอพันธุ์นี้ล่ะ
อ๋อ
ที่เขาเพาะขายนะ
ก็เลยบ่ค่อยได้งาม
ครับผม
อืมแต่ต้นนี้มันเป็นเป็นเป็นหมากพร้อมบ่คะนี่
เป็นครับเป็นอยู่แต่ดอก
เป็นหมากพร้อม
รสชาติก็
รสชาติก็
บ่ดี ไปขายกับตลาดก็บ่ค่อยนิยมเพราะว่า
แล้วก็ปลูกยากอีกต่างหาก
ครับ คือเราเพาะเมล็ดเนาะผักหวานดงกับผักหวานพันธุ์สีทองเนี่ย
จ้ะ
เริ่มแต่ลักษณะครั้งแรกก็คือ
อืม
ที่รากเนาะครั้งแรกราก
ค่ะ
ของพันธุ์สีทอง